สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้อยู่กับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ เช้าๆนี้เนาะนะครับเช้าๆวันหยุดนะครับ หนุ่มออฟฟิศพาพี่น้องมาลงทงลงทาคือเก่าล่ะครับ พี่น้องเห็นหยังบ่ครับพี่น้องงามบ่นะครับ อันนี้ก็คือ ต้น ดอกจานเนาะครับพี่น้องต้นดอกจาน นะครับ หรือ ภาษาทางการก็คือต้น ทองกวาวบ่เนาะนะครับ ตอนนี้ดอกจานบ้านเฮานะครับ ออกเต็มต้นเนาะพี่น้อง สีส้มสีแสดงาม เต็มต้นเลยครับพี่น้อง งามคักเนาะนะครับ หลายๆคนก็คือจะ รู้จักดีเนาะนะครับสำหรับต้น ต้นจานเนาะนะครับต้นดอกจาน ตอนนี้ออกดอก งามเต็มทงเต็มทาเนาะนะครับพี่น้อง สมัยหนุ่มออฟฟิศเป็นเด็กน้อยเนาะนะครับก็ มักสิมา ปีนนะครับมักสิมาปีน ต้นดอกจานเฮาเนาะนะครับต้นดอกจานเพื่อที่จะ ไปกิน นะครับ เพื่อที่จะกินกินน้ำหวานเนาะนะครับพี่น้อง อ่าปาน ปีนมากินน้ำหวานนะครับ ก็งามๆเนาะครับพี่น้องนี่ครับ โฟกัสบ่กล้องผมอ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ่านี่ครับพี่น้อง งามๆเลยเนาะครับก็คือ อ่า ดอกดอกจานนี่นะครับจะจะเป็นดอกนะครับ ช่วง หน้าแล้งเนาะครับพี่น้อง <coughs> เป็นดอกช่วงหน้าแล้งเนาะครับอภัยเด้อครับขออภัย <coughs> ครับบ่ค่อย สำบายปานใดเนาะนะครับ ลงมาเบิ่งทงค่ะ เป็นดอกช่วงหน้าแล้งเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ เพิ่นก็สิ เป็นดอก ช่วง ประมาณช่วงเดือน กุมภานะครับมิ กุมภาไปมกรากุมภานี่นะครับไปหามีนาเนาะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มโรยแหน่แล้วเนาะครับพี่น้อง เริ่มโรยเริ่ม เริ่มเหี่ยวเนาะนะครับอ่านะครับนี่เต็ม เต็มอยู่พี่น้องเออนะครับ โลนเต็มอยู่นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็มีหลายต้นครับอ่าธงข้างๆหน้านุ่มออฟฟิศเนาะนะครับฟังทางนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปังกันเนาะนะครับก็ อ่าโรยโลนเต็มพื้นอยู่ นะครับก็เริ่มเริ่มสู่ฤดูของอัน ของโรยแล้วนะครับการโรยแล้วเนาะนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ก็ยังเห็นความงามกันอยู่เนาะครับพี่น้องเห็นความงามอยู่นะครับเดี๋ยว ซูมให้เบิ่งชัดๆเนาะนะครับ ดอกจานงามๆเนาะพี่น้อง นี่นะครับอืม งามครับ ตอนนี้ก็ เดือนกุมภาเนาะนะครับพี่น้อง อ่าเดือนกุมภาแล้วเนาะนะครับก็ ฤดูกาลเปลี่ยนไปนะครับมื้อนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่เด้อครับมื้อเช้า บ้านหนุ่มออฟฟิศก็สิบเจ็ด สิบแปดองศาเนาะนะครับ อากาศยังเย็นถึงถึงจะเข้า หน้าแล้งแล้วแต่ว่า อากาศก็ยังเย็นอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นล่ะเห็นบ่ครับเต็มต้นอยู่เนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิซูมให้เบิ่งนะครับ เนี่ยครับ เต็มต้นเลยครับพี่น้องอืม บานสีส้มงามเนาะนะครับ อ่าเห็นบ่ครับพี่น้องนี่เนาะนะครับ ก็คือบานกำลังบานงามเลยเนาะครับ อ่าสีส้มสีแสดเต็มทุ่งเนาะนะครับ อ่า เอาก็ อันนี้ก็คือเป็น บอกง่ายๆเนาะนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ ของฤดูแล้งเนาะนะครับเป็นสัญลักษณ์ของฤดูแล้ง นะครับก็ก็สิมี เต็มทุ่งเต็มท่าเลยเนาะครับบ้านเฮาเนาะนะครับบางต้นเพิ่นก็โลนมาแล้วเนาะนะครับจั่งสองสามต้นนั่นก็ เริ่มโลนมาแล้วเนาะครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศย่างพาย่างมาเบิ่งทางนี้จักคืบหนึ่งเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวจั่งสิ พาไปทางหน้าเนาะนะครับ เนี่ยครับโอ้ยงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอันนี้คือ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะนะครับเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ อ่าดอกจงดอกจานของเรา นะครับงามเต็มธงเต็มทาเนาะนะครับพี่น้อง โอ้สะออนเนาะนะครับ อ่าคิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยครับ นี่มาหากินน้ำหวานเนี่ยนะครับ หากินน้ำหวานเนาะนะครับอ่าน้ำหวาน น้ำต้นเพิ่นนี่แหละครับ อืม นี่ครับงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หลายๆพื้นที่อาจจะบ่มีแล้วเนาะนะครับบางพื้นที่ ก็บ่มีแล้วนะครับสำหรับต้น ต้นดอกจานของเราเนาะนะครับ อันนี้ก็ สำหรับทางบ้านหนุ่มออฟฟิศก็เหลือหลายอยู่ครับพี่น้องก็ยังมีหลายอยู่เนาะนะครับ ยังมีหลายอยู่ก็พอให้ได้เห็นอยู่ครับพี่น้อง เออพอให้ได้เห็นอยู่นะครับก็ เป็น บางบางบางหม้องเพิ่นก็ซื้อเด้ครับพี่น้อง ซื้อต้น ต้นจานนี่แหละครับเออซื้อต้นจาน อ่าไปปลูกนำสถานที่ต่างๆเนาะนำปั๊มน้ำมันเนาะนะครับนำปั๊มน้ำมันแหน่นำ อ่า หน่วยงานราชการแหน่จั่งซี้เนาะครับพี่น้องอ่า ก็เพราะว่ามันก็งามเนาะนะครับเป็นเป็น อ่าธรรมชาติเนาะนะครับงามๆเลยเนาะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ จักหน่อยเนาะนะครับอ่า นี่แหละครับอ่ะโอเคเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เอาความงามของดอกจานนะครับทุ่งดอกจานเฮาเอามาฝากพี่น้องส่ำนี้ไว้ซะก่อนเนาะนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณผู้ติดตามผู้ใดท่านได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรง ร่ำๆรวยๆสุขคนเนาะครับ สวัสดีครับ